เอยโยสวัสดีครับก็วันนี้เราก็กลับมาในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ให้คนดูนะครับเลือกว่าผมจะให้ผมเนี่ยเล่นเป็นฆาตกรตัวอะไรนะครับผมซึ่งก็มีน้องคนนึงนะครับเขาบอกให้ผมเล่นเป็นตัวโอนินะครับผมซึ่งนี่เลยจัดให้นะ <laughs> ซึ่งถ้าสังเกตนี่ผมก็จะเช่าเล่นนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อ่ะโอนิเนี่ยผมเพราะว่าผมไม่เคยคิดจะซื้อด้วยนะแล้วก็ไม่เคยคิดจะเล่นด้วยก็เนี่ยดูจาก perk เอาเนี่ยโอ้โหดูดิไม่มีอะไรเลยอ่ะ ซึ่งเราจะมาเล่นกันนะครับผมวันนี้ซึ่งดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เอาล่ะ <laughs> แล้วเกิดโอ้โห high ground ด้วยไม่มี perk อะไรเลย แล้วก็ได้ map ร้านเก็บของเก่านะฮะ อุ้ยเจอรอยเท้าว่ะ ปั่นอยู่นะ หยามเกินหยามเกินหยามเกิน ไล่ก่อนเลย ตายยากไปดิ เออ นี่ไงหลอกไฟไปหนึ่งสเต็ปซิลฮะ เก็บเลือดก่อน นั่นไง เฮ้ยปั่นอยู่ ผมว่าที่ยากที่สุดของคนโอนี้ก็คือแบบการแปลงร่างนี่แหละ เฮ้ยเจอ เอาล่ะ คือผมไม่อยากซ้ำอ่ะแผ่นเนี้ยจริงๆอ่ะแต่แบบมันต้องซ้ำจริงๆว่ะ เอาอันติเฉยเลย เอาล่ะฮะ โอ้อยู่ข้างหลัง เออ <laughs> อย่าฝืนเพื่อน โอ้โห <laughs> โอ้โหหมดพอดีว่ะ ขอบแมปนะ โอ้ ตายยาก เออ น่ามีคนรอนะยกเลย บินมา เออ เอาบินเลยแล้วกัน เออ ยากอยู่นะ เก็บเลือดก่อน โอ้โห อุ๊ย โอ้ ไปเกิน โอ้ ขออนุญาตซ้ำนะ <laughs> ดูดิมันเหลือกี่เครื่อง อุ๊ย แทงหลัง เอาว่ะ โดดหน้าต่าง อู้ สวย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  โอ้ไม่ถึง ฆาตกรหลายใจฮะ ธรรมดา ซ้ำเลยแล้วกันนะ โอ้ถอนเสาวะ เฮ้ย มาเหอะเอโรดี้สักทีเหอะเอโรดี้ ปล่อยบินไปก่อนนะ เอาเอโรดี้นี่แหละ เออ สักทีเหอะเอโรดี้ ยัดห้องวีเลยไหม <laughs> ยัดห้องวีเลย <laughs> น่าจะมีคนลงไปแล้วล่ะ นั่นไง โอ้โห ไม่โดน เอาเฮียขึ้นมาตอนไหนแล้ววะไอ้เฮียขึ้นมาตอนไหน อะไรวะเนี่ยกูเต้นระบำเหรอวะ โอ้โห มันจะเอาเครื่องนี้กันให้ได้เลยวะ เอ้า เนียนมากมั้ง แตก เอ้ย บินต้องเอาแล้วว่ะบินต้องเอาหน่อยแล้วว่ะ อะไรอะอยู่ดีก็ตายยากเข้ามาเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออ <laughs> โอ้แม่งปั่นกันจะเอาเสร็จเลยเนี่ย เฮ้ย จะเอาขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่ไงล่ะ
ต้องปรับเสียงชัดอยู่
เออ <laughs>
นะ
เอ้ามีลมลุกว่ะ อย่างนี้ก็สวยดิ <laughs> ลุกแล้วก็ ล้มใหม่เหมือนเดิม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันตาที่2กันเลยดีกว่า อุ้ย โอ้โหแต่ละคน perk จุก <laughs> Let's go เอาล่ะโอ้โห แมปโอ้โหโรงแสดงการบำบัดฮะ โอ้โหแล้วแบบแมปนี้เป็นอุปสรรคต่อโอนิมากเลย เอ้า แล้วเจอฮะโอ้สปิน <laughs> เราเจอเอลดีด้วย นี่ไง เลือดแรก คนนั้นไปไม้เฉยเลย เอ้า อะไรวะน่า เข้าตู้เฉยเลย เก็บเลือดก่อนฮะ สำคัญสุด สวย โอเค ไม่อย่าด่ากันนะทุกคน คือเล่นโอนี้แบบไม่มี perk ไม่ใช่ไม่มี perk perk ก็มีแหละ แต่ว่า add-on ไม่มี perk มีแค่2 perk ก็อย่าว่ากันเลย ต้องซ้ำมานะ มีคนลงไปช่วยแล้วนะ เนี่ย ก้าวข้ามความเจ็บปวด เฮ้ย นี่ไงเลือดแรกไปก่อน เลือด2นี่ เออ บอโร่ปะ เฮ้ย 72ว่ะ อุ้ย fake the window ลงไปข้างล่างทำไมอ่ะเพื่อน นี่ไง ulti แม่งเลย <laughs> โอ้โห ติดอะไรวะหน้า เออ สวยงามฮะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันชนละมุนกันจังวะ เฮ้ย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 เราทำเป็นเดินก่อนนะ เราค่อยหันมาฟาดนะ เฮ้ย นี่ถอยมาแล้วนะ <laughs> มาแล้ว เฮ้ย เอา เออ มีคนเข้าตู้นะ นี่ไง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ติดอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมาโอ้อยากเป็นฮีโร่เหรอ แทงหลังปะ เฮ้ย แทงหลังมา ไม่มีแทงหลังนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย รอยเท้าเหรอ ว้า มาแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้โห เกือบหล่อละ โอ้ย ไม่โดน ว้าว ไปหนึ่งสเต็ป เว้ยวะ เออ GG ฮะ เมื่อกี้เหมือนเขาแบบแฟมมากเลยอะ เขาแบบแฟมกันจัดๆเลยอะ เรียบร้อย GG ฮะ GG ฮะ